นี่ มันความเตะ
ความจริง
นี่นี่นี่สลัดนี่เอง
เรามาดูจารย์บังทำอะไรครับนี่จารย์ทำอะไรครับ ทำอะไร
มหาขมุมตะดอกครับ หาตะดอกให้เราดู
ดอก
ไม่ใช่ขมุมแผลดไม่ใช่ขมุมโทมนะ
ขมุมตะดอก
ขมุมตะดอก ไอ้นักกดไอ้ย้าย ลง ลง โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วมดแดงกัดชิบหายเลยเนี่ย เอาเด้อ
นาเวีย
รู้ ดอกดูดู
อมยำโย่
เอาไว้จำตัดเลยสัน
เอาตัดเลย
ตอนนี้ตอนนี้ครับ
โอ้ย
มาตรงกาเลยไปได้แต่นะ
ต่อเฮ้ยต่อเฮ้ยไปเฮ้ย
นี่นะแน่นอน
ไปไพร่หน่อยไปน้องไพร่
ในเวลาเมื่อไหร่ฮะ
แล้วเปรี้ยอยู่
ลุงกัดไอ้ลุงก็เจ๊งตัว ไอ้ตัวทุกทุกสมสมไม่ได้วิผมนุ่งสิ้นขาเชิง
นี่ที่มาเล่น
โอ้ยป่ะเฮ้ยป่ะเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยประจักษ์เราจริงๆกันเลยรู้
อมดูไปน้องน้อง
หัวหน้า
ดูไปน้องนู่นเจอ
อ๋อกัน น่าตรา เฮ้ย
เอาไอ้เมเวนเอา
ได้
นี่อันนี้ไปดักนู้ เออนี่ไปเยี่ยมไหมอม
น่าตรา
โอ้ยป่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจัดหรือไม่ใหญ่เตี้ยวะ
ผมยังจัด
เฮ้ยเฮ้ยดีดี
อ้าวว่าไม่น่ะ เมื่อนี่ได้เล็กนิดเดียวเลย ก็ได้
เฮ้ย
นี่นี่นี่
โอ้โหบันเยอะเลย
เอาดับนา
นี่นี่
ถ่ายรูปฟองดอกฟอง
จานโอม
ดังคนเดียว
เดี๋ยวจอกไก่มันกัดมันได้จริงแบบ
สาวคุยสาว
คนเดียว
ไอ้ตุยสาว
จริงเลย
อืม
เฮ้ย
เต็มเลย
เออนี่
บ้าบ้าบ้ามาในระจิกอะไรนี่ตะดินาบ้าเนี่ย
ไม่เห็น โอ้นี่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  จริงเลยจริงเลย
โดนแล้วโดนแล้วมดแดง
โอ้เกตจอดอยู่ลัง ทางกิจอดไทยตรงไหน บังกัน
ฟ้าเอ้ยฟ้าก็ยังว่าฟ้าห้องท่วมบ่ท่วมไก่สร้างไหมมัน
เอ้ยผมปนีบยาบิบิ
เลยสนับสนุนมาให้คุณแพทย์อาจัดอานามจัด
เนี่ยตู้นี้จัดนี่อันนี้
สมอทุ่มมันจะเตะ
โอ้เนี่ยป่าทุ่มที่อิงให้อะไรเงี้ย
สมอทุ่มมันจะเตะ แต่งตัวสุดสุบสมสม
เฮิมแต่ไม่ไม่ก็เฮิม
โอ้ยเราเรียกป่าต่อย
มุมแดงเงินกรอง
อย่างยับ
อ่าสมกเรมก็ได้หมดสมกที่ส่งมาโว้ยแรงดู
นะถ้าได้เราเป้ง เราเป้งเธอถ้าได้
ได้
ได้เอ้ย
ได้อีเลอ
บ้าน
ได้อีเลยไม่กระบันเมฆอีหม้อนู่
จะเมฆมัวกับบ้านละตราบ
นี่เป็นน้องเลยเลยได้บัง
ร่วม อันนี้ติดกัน
นี่มันซีเวียเลือด อันไหนครับไอ้
เชียร์เหรอ
ปาตราละตัดตีปีไหมรู้สึกกันวันปีบอล
นอนลังชูจ้อง
อันนี้มาเปลือยไอเปลือยเตเปลือกระหอ
อันนี้ประ
กระหอมาเรียบ
ก็หอ
ตุเปลือก
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไหนนี่
อาจารย์โอมทีนะบ้านป่านแก่เนอะอาจารย์โอมเว้ย นายอนัตตาอาจารย์โอม
บาตึกเวียมด้อยมั่วจะได้ไหม
ฮะ
บาตึกเวียมน้ำเคย
โอ้ย คนรูมละมีนี่รูมแม่ลังดาวเก่งเนาะ
เดี๋ยวอมเตือนวิจรี เวียนี่จริง บักจริง นู่นน้องไม่นู่นนะ
นี่เสียไตรนะ
เคลีย
น้อยเต เดี๋ยวต้มเน่าหน่อยเต
ต้มน้อยมันเคลียมันต้องเมียใช่
มวยนี่ลือแท้น้อย
น้อยมีกัดมวนตั้งอ่อนดีไหม
จะไปจริงต้มปลา
นี่มัวตึกต่อ
เตเดี๋ยวอมกี่เตือนเนี่ยเวียเมฆ เมฆเบี้ยแบกจริง
นี่ออกมาตึกนี่เตเมื่อ เมื่อตึกนี่นะ
เต็มเลยกับคนเลย มุดไปไหนยังยุบ
มุมไอ้มันก็ตึก
ไหนเห็นไหม
จออะไร
จำโจรมือ
โจไทย
โจรเลยมือนะเยอะยังไงก็ยังก็มันใจใครก็
จะมาเก็บตี โอ้คมติ๊กบอกไม่กระเฮิม โดนพึ่งไต่แล้วครับทำไมเฮิม
ไม่เฮิมครับโดนปลาต่อย
อันนี้มันเกินจุดมัว
ปะเลยปะปะปะเลิงนู่นเรินไม่อีกเนี่ย
ปะ
กรองโรม กรองคำ
อืม อ่ะจารย์บังใส่ดิ
นะเราต้องซับมัน ซับ มาได้ดังน้ำผึ้ง
ตรามก็ตรามอย
จริงมาเฮ้ย
ฮะ
จริงมาเฮ้ย
จัดลูก
ฮะ
อะไรนะ
เหมือนอาจารย์บังเด็กดาบเลยเนี่ย
เด็กดาบมากเลย
เฮ้ย
งานเราอยู่ไหนคือมันเล่า
เก้าเก้าสอง
ฮะ ไอ้ รหัส รหัสหนึ่งไอ้
อืมแต่ไปกระบัดนะ
เคลียร์หน้าอาจารย์องค์ปัดคือละเคลียร์ละเด้ง
เอาเกตีขนมปรับเลย
งอไม่ลืมเลย ไม่ลืมเลย
อ่าปลาปลาเพลงบ้านอะไร
โอ้ย
เออจารย์บังใส่
มาเดี๋ยวอาจารย์บังเป่าให้
เป่าคาถาให้หน่อย
ยังหมดเลย
เออเราเฮิมละเต้เต้ไปห้องที่พี่ไม่บอดมาไหน
เออเนี่ยตรา
ดอกจริงมั้ย
เออดอกล่าบะเคย ดอกเฮ้ย
ไอ้สิวหรือตัวนี้เนี่ย
ตอนนี้บันติ๊กมายิง
เนี่ยนะ
เออ
สิวหรือเอา
เอ้บันติ๊กมาเลย
หนูอายุเท่าไหร่แล้วทำไมสิวยังขึ้นเนี่ย
ดาบอกรู้จารย์บัง น้องเอ็มดาบอก
อาจารย์อมนะฮะอาจารย์อมแกแกพิษแกพิษ
แกพิษแกพิษเครื่องสียับยับเลยเครื่องยับ
เด็กไม่ทั้งรังเลยกู
เดี๋ยวพิษต้องแก้ด้วยพิษ
เด็กไม่ทั้งรังเลย